สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมขวัญชัยเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็อยู่ ISUZU คิงยนต์นครราชสีมานะครับ ที่เห็นอยู่ด้านหน้านะครับ ที่รีวิวที่ต้นคลิปนะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัว NPR หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ คันนี้นะครับต้องบอกว่าสเปคแบบจัดหนักจัดเต็มมากนะครับ ก็เป็นตัว ดัมติดเครนนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันทีละจุดเลยละกันนะครับ ว่าเจ้ารถคันนี้เนี่ยมีความพิเศษอย่างไรนะครับ แล้วมีความอเนกประสงค์ขนาดไหนนะครับ อย่างแรกเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับ ลูกค้าของผมรายนี้นะครับ ก็เป็นร้านวัสดุก่อสร้างนะครับ คือเน้นในเรื่องของความคุ้มค่าเป็นหลักนะครับ ก็เลยสั่งรถสเปคนี้เข้ามานะครับ สำหรับตัวดัมนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นกระบอกดัมของไทยชินเมว่านะครับ ขนาด หก ตันนะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูตัวกระบะนะครับ ตัวกระบะของเรานะครับ อันนี้นะก็จะเป็นกระบะดัมนะครับ กระบะดัมหินทรายนะ ก็ ความยาวเนี่ยอยู่ที่ สี่ สี่ เมตรนะครับ สี่ เมตร สี่จุดศูนย์ศูนย์ เมตรเลยนะครับ คอกรั้วหนึ่งเส้นนะครับ สามารถที่จะถอดได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวพาวนดูด้านหลังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะครับ รถเนี่ยก็เตรียมทำการส่งมอบให้กับทางลูกค้านะครับ โอเค ตอนนี้เราพูดถึงเรื่องของดัมไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครนกันสักนิดนึงนะครับสำหรับเครนคันนี้นะครับ ก็จะเป็นเครนใหม่แกะกล่องเลยนะครับ ต้องบอกว่าลูกค้าใจป้ำมากนะครับ เป็นเครนใหม่แกะกล่องนะครับ ของค่ายยูนิตนะครับ รุ่นก็คือ วี สามสี่ศูนย์ นะครับ เครนตัวนี้นะครับ เป็นเครนขนาด สาม ตันนะครับ สามารถยืดได้ทั้งหมด สาม ปอกนะครับ ถ้าบางคนสงสัยว่า สาม ปอกเนี่ยเขานับกันอย่างไรนะครับ หนึ่งเลยนะ เขาจะนับที่ปอกสีแดงๆก่อน เห็นไหมครับที่ติดสติกเกอร์ วี สามสี่ศูนย์ เนี่ยคือปอกที่หนึ่งนะครับ ปอกที่สองนะครับ ก็จะเป็นสีดำๆที่ยื่นออกมานะครับ ส่วนปอกที่สามนะ ก็อันนี้ผมไม่ได้ยื่นออกมานะครับ อันนี้เนี่ยก็จะรวมแล้วเป็น สาม ปอกนะครับ ส่วนความยาวสูงสุดที่สามารถยืดได้เนี่ย เดี๋ยวผมจำไม่ได้นะ เดี๋ยวผมใส่ข้อมูลให้นะครับ ตอนท้ายคลิปแล้วกันนะครับ เพราะว่า รถคันนี้ก็ใช้เวลาต่อค่อนข้างที่จะนานนะครับ เพราะว่าเป็นเครนใหม่นะครับ ต้องสั่งเครนผลิตขึ้นใหม่เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ไม่ใช่เครนมือสองเนาะ ลูกค้านะครับเลือกเป็นเจ้าตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงใช้รถคันเล็กจังนะครับ เนื่องจากว่าลูกค้าเนี่ยอยู่ในตัวเมืองนะครับ ต้องการความคล่องตัวในการใช้งานนะครับ เข้าซอกเข้าซอยเนี่ย คือตัว NPR หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ย ความยาวแชสซีตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ ห้า เมตรพอดีนะครับ คือได้เรื่องของความคล่องตัวนะครับ แล้วก็เลือกเป็นสเปคกระบะดั้มติดเครนเลยนะครับ ก็บอกว่าต้องบอกว่าสเปคนี้นะครับ คืออเนกประสงค์จริงๆนะครับ คือดัมก็ได้เครนก็ได้นะครับ บางคนอาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่าตัวปั่น พี ที โอ เนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูว่าถ้าเป็นสเปคดัมติดเครนเนี่ยตัว พี ที โอ จะเป็นแบบไหนนะครับ โอเค เรามาดูกันนะครับสำหรับเจ้าตัว พี ที โอ นะ พี ที โอ ตัวแรกเนี่ยมันจะต่อมาจากเกียร์ของรถก่อนนะครับ ตรงนี้นะนี่นี่เห็นไหมครับเนี่ยจะต่อมาจากเกียร์ของรถนะครับ แล้วก็มาต่อเข้ากับ พี ที โอ สาม ทางนะครับ ส่วน พี ที โอ สาม ทางเนี่ยก็จะแยกออกมาอีกสองช่องนะครับ ช่องที่หนึ่งนะ อันนี้นี่ด้านนอกนะ ด้านนอกเนี่ยครับ อันเนี้ยจะเป็นตัวมาปั่นชุดการทำงานของเจ้าตัวเครนนะครับ ส่วนตัวในตัวในนะครับจะเป็นชุดที่เอามาปั่นชุดดัมนะครับ อันนี้เนี่ยก็เป็นการออกแบบมาจากทางอู่ต่อตัวถังนะครับ คือสเปคนี้เนี่ยต้องใช้เป็น พี ที โอ สาม ทางลักษณะนี้นะครับ ส่วนข้างในก็จะเป็นคันโยกนะครับ แยกกันนะครับของดัมแล้วก็เครนนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านไหนนะครับ ที่สนใจนะครับสำหรับรถบรรทุกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระบะดัมติดเครนแบบนี้นะครับ หรือว่าเป็นดัมอย่างเดียว หรือแม้แต่เป็นเครนกระบะเหล็กธรรมดานะครับ ก็สามารถที่จะพูดคุยสอบถามเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทรก็ตามด้านหลังเลยนะครับ หรือว่าถ้าใครไม่สะดวกโทรก็ลองคอมเมนต์ลองแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ทางผมนะครับ ขวัญชัยรถบรรทุกอีซูซุนะครับ ก็ยินดีให้ข้อมูลนะครับ วันนี้นะครับก็เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ